ให้พี่ดูหน่อยได้ไหมคะพี่เคนขา สักครั้งสักครั้งอ่ะควงแต่ในเด็กคนก็ควงแล้วเคนภูมิภูมิก็ควงอ่า อ่าอ่าโยนอ่าพี่จินจินนะหน่อยไหมพี่จินหน่อยอ่าพี่จินควงเป็นไหมคะอ่า
ค่ะ
ลูกควงเป็นไหมคะ อ่ะ นิดนึง
และ น้องๆทุกคน
อ่ะควงเลยควงเลย
ได้ควงคทากันทุกคนแน่นอน เพื่อเกียรติการเปิดงานของเรานะคะมิติใหม่แห่งการเปิดงาน A Fair อร่อยเกรด เอ by เอ ศุภชัยค่ะ
นะคะเป็นการดวงอ่าหล่อมากอ่ะลูกจะโยนให้ไหมใครต่อโยนเลย
เอ
จะได้ควงกันครบทุกคนอ่าอ่า
อ ใครได้
พวกเรามีแต่ความสนุกอ่ะควงเลยค่ะอ่า
ใครได้ไม้นี้ต้องเต้นด้วยนะคะควงด้วยเต้นด้วยค่ะ
ควงเลย พี่แหนมาสอนได้นะคะน้องๆควงกันไม่ค่อยเป็นเลยค่ะ อ่าอ่าลูกต่อเลยโยนไม้ต่อเลยอ่าโยนไม้ต่อเลยค่ะ
กลับด้านกลับด้าน
อ่าอ่าลูกอ่า อ่าอ่า อ่าต่อเลยไหมคะลูกอ่าอ่าต่อเลยไหมคะต่อ